คลิปนี้ยายแต้วมีสูตรทำโยเกิร์ตจากนมโรงเรียนมาฝากทุกๆท่านค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะไม่ชอบรสชาติลองมาทำโยเกิร์ตไว้ให้เด็กทานกันดูนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับสูตรนี้จะใช้นมโรงเรียน 7 กล่องอยู่ที่ 1,400 ml นมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ถ้าเป็นถ้วยสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช้ 2 กล่อง ถ้าเป็นถ้วยกลมๆก็ใช้ 3 ถ้วยสำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วนำหม้อนมขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆ คนให้นมโรงเรียนและก็นมข้นหวานเข้ากันได้ดี ใช้เวลาต้มนมอยู่บนเตาด้วยไฟอ่อนประมาณ 4-5 นาที พอรู้สึกว่าอุ่นขึ้นเราก็มาเทสที่มือเราดูก่อนนะคะ หยดน้ำนมลงไปที่หลังมือ ถ้ามีความรู้สึกว่าอุ่นขึ้นก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ หรือถ้าหากท่านไหนมีเครื่องวัดอุณหภูมิก็ประมาณ 40 องศา จากนั้นก็ปิดไฟยกลงจากเตา ขั้นตอนต่อไปก็เติมโยเกิร์ตลงไปทั้ง2กล่องเลยนะคะ และก่อนจะเติมโยเกิร์ตลงหม้อก็ใช้ช้อนคนให้โยเกิร์ตแตกตัวก่อน ถ้าเราใช้โยเกิร์ตแบบเนื้อแข็งแบบนี้ทำโยเกิร์ตออกมาก็จะมีเนื้อแข็งเช่นกันค่ะ และถ้าหากเราใช้โยเกิร์ตแบบเนื้อนิ่มทำออกมาเนื้อก็จะนิ่มเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิ่มหรือเนื้อแข็งจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในโยเกิร์ตก็จะดีต่อสุขภาพทั้งนั้นนะคะ แล้วคนให้โยเกิร์ตและนมเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็รอประมาณ 20 นาทีให้อุณหภูมิลดลงก่อนค่อยปิดฝานะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วพักไว้ในอุณหภูมิห้อง 8 ชั่วโมง และนี่ก็พักไว้ครบ 8 ชั่วโมงแล้วมาดูเนื้อโยเกิร์ตกันค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อโยเกิร์ตข้นขึ้นแบบนี้ และสำหรับรสชาติก็จะเป็นรสชาติของโยเกิร์ตรสดั้งเดิมเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีนมโรงเรียนเหลือเยอะๆก็มาทำโยเกิร์ตเอาไว้ทานเพื่อสุขภาพ ดีกว่าปล่อยให้หมดอายุค่ะ